สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปการดูดวงความรักระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึง สิบห้า พฤษภาคมของชาวราศีสิงห์ คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมถึง สิบหก กันยายน ดูได้ทั้งแบบวันที่คือราศีหรือลัคนาคือเวลาเกิดแต่ขออ้างยิงตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับ แล้วก็คลิปนี้จะเป็นคลิปการดูดวงความรักโดยรวมของชาวราศีสิงห์ทั้งหมด ก็จะมีบางท่านที่ตรง บางท่านที่มีการคลาดเคลื่อน หรือในบางท่านบางกรณีเนี่ยดวงคุณกับคนรักจะมีการสลับการกระทำกัน หรือเรียกว่าตรงกันข้ามกันนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเนาะชาวราศีสิงห์ว่าในอดีตที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างนะครับ ในอดีตที่ผ่านมาคุณรู้สึกว่าอยากเหนื่อยแล้วในความสัมพันธ์ที่มันเป็นลักษณะนี้ที่เขาค่อนข้างแบบจะเรียกร้องเอาเอาแต่อย่างเดียวเลยนะ ไม่คิดจะทำอะไรเลย คุณรู้สึกว่ายอมแพ้ดีกว่าเนาะในเมื่อในเมื่อมันเป็นอย่างเงี้ยความสัมพันธ์มันแย่อย่างเงี้ยคุณก็รู้สึกว่าพอแล้วดีกว่านะครับพอคุณพอแล้วตัดใจออกมาแล้วเขาเองกลับมาทำดีกับคุณเกิดขึ้นมาเสียดายคุณพยายามกลับเข้ามาในความสัมพันธ์นะครับเขาพยายามทำทุกอย่างจริงๆเพื่อให้เพื่อให้คุณกลับ ไปมีปฏิสัมพันธ์กับเขาเกิดขึ้นนะนี่คือในอดีตที่ผ่านมา แล้วช่วงปัจจุบันแหละเนาะสามสิบเมษายนเป็นยังไงบ้างสามสิบเมษายนเนี่ยเขาเองก็พยายามทำตัวดีขึ้นหลายๆอย่างมากๆเลยเพื่อให้คุณกลับ เอ่อให้ความสัมพันธ์คุณกับเขาเนี่ยกลับมาดีขึ้นได้อีกครั้งหนึ่งแต่คุณเองอ่ะด้วยตอนนี้คุณเองก็รู้สึกว่า ค่อนข้างยังไม่ค่อยแน่ใจในตัวเขาเท่าไหร่นะครับคุณเองก็รู้สึกว่าเออ อีกใจหนึ่งอ่ะคุณเรามองว่า หนึ่ง เอ่อประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคุณเองยังไม่ค่อยแน่ใจในตัวเขาอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคุณกำลังมองคนอื่นอยู่ด้วยนะ <laughs> มันทำให้ เอ่อคุณยังไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ในความสัมพันธ์นี้นะครับตอนนี้ตอนนี้เขาเลยคุณเลยดูทรงเขาไปเรื่อยๆอยู่แต่เอ่อแล้วฝ่ายเขาเองเนี่ยก็พยายามทำทุกทุกวิถีทางเพื่อให้คุณกลับไปนะ แล้วในเอ่อในบางท่านที่คุณกำลังมองคนอื่นอยู่เนี่ยเขาเองคนนี้ก็รู้เรื่องเหมือนกันว่าคุณกำลังมองคนอื่นด้วยเหมือนกันนะครับ เอาล่ะเดี๋ยวมาดูเนาะว่าในใจลึกๆระหว่างคุณกับเขาเนี่ยคิดยังไงต่อกันเนาะ อ่าเรามาดูเนาะว่าในใจลึกๆระหว่างคุณกับเขาเนี่ยคิดยังไงต่อกันเนาะ คุณเองก็ค่อนข้างลังเลแหละว่าควรจะทำยังไงดีนะใจหนึ่งก็มีความรู้สึกผูกพันมีความเสียดายขึ้นนิดๆในใจขึ้นด้วยเหมือนกันแต่คุณก็รู้ดีแหละว่าถ้ากลับไปเนี่ยคุณก็ไม่เหนื่อยอยู่ฝ่ายเดียวเดี๋ยวก็ต้องมีปัญหากันอีกฉะนั้นตอนนี้คุณเลยมองว่าอาจจะเป็นโอกาสที่ดีที่จะไปเริ่มต้นอะไรใหม่ๆแบบแท้จริงตัดคนนี้ไปเลยชับไปเลยแล้วก็ไปเริ่มต้นอะไรใหม่ๆดีกว่าไหม นะครับ แต่ว่าด้วยไอ้ความสงสารและความผูกพันมันมีอยู่ มันคุณเลยค่อนข้างลังเลว่าควรทำยังไงดีในช่วงนี้ ค่อนข้างมีความลังเลเกิดขึ้นเยอะเหมือนกัน แล้วเขาล่ะเขาคิดยังไงต่อตัวคุณเนาะ เขาเองก็ยังอยากให้คุณกลับมาเริ่มต้นความสัมพันธ์ไม่อยากให้คุณไปไหนนะครับ อยากให้คุณกลับมา take care ดูแลเขาเหมือนที่ผ่านมา แล้วก็ช่วงนี้นะเขาจะเขาเองอยากเออจะตามสืบตามส่องคุณเยอะมากๆนะครับ เพื่ออะไรเพื่อให้รู้ทันเกมคุณว่าคุณทำอะไรอยู่บ้างจะไปไหนอะไรยังไง นะครับ เพราะว่าเขาค่อนข้างมีความหึงหวงคุณเลยแหละในช่วงนี้ไม่ยอมแล้วก็ไม่ยอมปล่อยคุณไปง่ายๆด้วยเหมือนกัน เอาล่ะเดี๋ยวมาดูเนาะว่าในอนาคตจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ เอามาดูกันเนาะไพ่แบ่งเป็นสองชุดนะครับ ชุดด้านบนเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่หนึ่งถึงเจ็ด พฤษภาคม ส่วนไพ่ชุดด้านล่างเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่แปดถึงสิบห้าพฤษภาคมนะครับ โดยปกติเหตุการณ์จะเกิดขึ้นตามช่วงเวลาที่แบ่งไว้ให้เนาะแต่จะมีชาวราศีเอ่อสิงห์บางท่านส่วนน้อยเนี่ยที่มีการคลาดเคลื่อนของช่วงเวลาบ้างนะจ๊ะ มาดูหนึ่งถึงเจ็ดพฤษภาคมก่อนเนาะช่วงนี้เป็นยังไงบ้างเอ่ย หนึ่งถึงเจ็ดพฤษภาคม ชาวสิงห์ช่วงนี้คุณก็รู้สึกไม่ค่อยอยากกลับไปเท่าไหร่ไม่ค่อยอยากไปยุ่งวุ่นวายอะไรเพราะคุณรู้สึกรู้สึกอยากเดินหน้าไปเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเรื่องงานเรื่องเงินหรือเรื่องคนใหม่ๆมากกว่าเพราะคุณรู้สึกว่าทางนี้น่าจะมีความสุขน่าจะเป็นโอกาสใหม่ๆของคุณฉะนั้นคุณรู้สึกว่าอยากเก็บความสัมพันธ์กับสิ่งใหม่ๆไว้เนี่ยให้มันดำเนินต่อไปดีกว่าไหมกับคนเก่าๆเนี่ยคุณรู้สึกว่ามันไม่ใช่แล้วอะนะครับแล้วช่วงนี้เขาเองจะนิ่งๆไปเหมือนกันเพราะจะดูตามตามดูข่าวข่าวคุณ บางท่านบางคนเนี่ยเขาอะ ไปตามสืบข่าวคุณจากคนรอบๆตัวคุณเลยนะหรือจากบรรดาคนรอบๆตัวคุณหรือบางท่านบางคนไม่สืบข่าวจากคนรอบๆตัวคุณหรอกไปแกะรอยจากตามสื่อโซเชียลของคุณนะ แล้วก็ระหว่างวันที่แปดถึงสิบห้าพฤษภาคมล่ะช่วงนี้เป็นยังไงบ้างเนาะ แปดถึงสิบห้าพฤษภาคมช่วงนี้คุณก็เองก็ค่อนข้างเอ่อพยายามถอยห่างออกมาจากความสัมพันธ์ของเขาเนาะพยายามถอยออกมาค่อนข้างเยอะเขาเองก็รู้สึก เสียเซลล์เหมือนกันเพราะเขาคุณค่อนข้างเปลี่ยนไปนะครับเขาเองจะทำตัวเศร้าๆเขาเองก็มีความเสียใจเหมือนกันที่คุณค่อนข้างเปลี่ยนไปค่อนข้างนิ่งกับเขานะครับแต่คุณเองพอเห็นอย่างนั้นคุณก็จะมีความสงสารนะก็ รู้ทั้งรู้ว่าถ้ากลับไปก็ต้องมีปัญหา คุณก็ยังไปข้องเกี่ยวเขาอีกอะบางบางท่านคนเอ่อบางท่านบางคนเนี่ยพอคุณสงสารก็ไปพูดคุยเขานะครับ มันทำให้ความสัมพันธ์นี้ก็ยังต้องดำเนินต่อไป คุณเองยังไม่ยังไม่เด็ดขาดพอเนาะพอเขารู้สึกว่าเออเนี่ยพอเรียกร้องความสนใจแล้วคุณมาสนใจเขาก็รู้สึกว่าเออยังคุณก็ยังไม่ได้ไปไหนนะฉะนั้นฉะนั้นเดี๋ยวเขาจะเตรียมวางแผนขั้นต่อไปนะครับ ก็จบการดูดวงความรักของชาวราศีสิงห์ไปแค่นี้เนาะชาวราศีสิงห์ท่านใดอยากดูดวงส่วนตัวเพิ่มเติมมีคำถามเพิ่มเติมก็แอดไลน์มาได้นะครับ จะทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิปนี้นะจ๊ะ คลิปนี้ลาไปก่อนนะจ๊ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะ